สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาชมสลัดกันนะคะ เหมาะกับการลดน้ำหนักนะคะ เราตอนนี้นะคะ คือต้องสลัดเท่านั้นนะคะ แต่ก็ต้องเลือกเป็นชิ้นเป็นอันไปนะคะ แต่ว่าสลัดร้านนี้น่าทานมากนะคะ มีเยอะด้วย มีเยอะมากทุกคนค่ะ มีเยอะมาก อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีเมกะบางนาเหมือนเดิมนะคะ ที่ของเราก็คือเมกะบางนานะคะ นี่นะคะทุกคน น่ากินมาก อยู่หน้าเมกะบางนาค่ะ เอ้ยไม่ใช่หน้าเมกะบางนา อยู่หน้าบิ๊กซีค่ะ เมกะบางนา พิกัดเมกะบางนานะคะ ทุกคนดูเอาเองแล้วกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าเยอะมาก นะคะ ผัก เยอะแล้วน่ากินมากอันนี้น่ากินมาก อันนี้น่ากินอันนี้คือน่ากินมาก กินได้ไหมอะเทน เทนเนอร์ค่ะ กินได้ไหมอะ มันก็น่ากินมาก เอามาขายนะ น่ากินมากทุกคนคะ เริ่มขวางแล้วนะคะ เยอะมาก น้ำสลัดก็มีให้เลือกนะคะ อันนี้จะเป็นผลไม้แห้ง แล้วก็จะมีข้าวโพดผลไม้แห้ง แล้วก็มีอันนี้เป็นสลัดโรลนะคะ อันนี้เป็นลูกชิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้เป็นเส้นบัวแก้ว อธิบายไม่หมดหรอกค่ะ เดี๋ยวฟังเขาอธิบายเลย ดูตามภาพแล้วกันนะคะ เยอะมากทุกคนค่ะ น่ากินไปหมดเลย ทุกคนจะยิงยาวไปให้นะทุกคนค่ะ จะยิงระยะยาวนะคะ อันนี้คือจากที่นี่นะคะ นู่นทุกคนค่ะ นู่นไปถึงนู่นเลยค่ะแถว ตึงตึง ทุกคนเยอะแค่ไหน ดูความเยอะของสลัดร้านนี้นะคะว่าเยอะแค่ไหน นี่เลย มีด้านหน้าอีกนะคะ นี่ด้านหน้ามีน้ำสลัดให้ทุกคนเลือกนะคะ พิกัดร้านอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีบางบิ๊กซีเอ้ยไม่ใช่บิ๊กซีเมกะบางนาอ่ะมั่วอีกแล้วไอ้ลูกมั่วตลอดเลย ยาวทุกคน นู่นถึงนู่น กินได้ไหม อีกรอบหนึ่งโอเค บ๊ายบายกันนะคะทุกคนค่ะบ๊ายบายกันด้วยอะไรเอ่ยบ๊ายบายตรงที่สลัดโรลแล้วกันเนาะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ